สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตาม เพจหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับ วันนี้ผมนายทนทองสุขแก่นนะครับ ในฐานะประธานมูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับ และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งโครงการนะครับ บ้านหลังสุดท้าย ร่วมกับวัดลาดประคองธรรมนะครับ ณ วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามี ข่าว นะครับที่ทำให้ประชาชนหลายๆท่าน พี่น้องหลายๆท่าน เข้าใจผิดหรือเข้าใจไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาชี้แจงให้ฟังว่า โครงการที่ผมได้ทำนั้นนะครับ ตอนนี้เป็นโครงการช่วยเหลือ ผู้ป่วยที่เป็นโควิด และ ไม่สามารถไปโรงพยาบาลสนามได้ด้วยตนเอง ผมก็ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน มีการนำส่งนะครับ ผู้ป่วยโควิด จากบ้านจากที่พักเพื่อไปส่งโรงพยาบาลสนามทุกวัน และโครงการที่สำคัญที่ผมทำอยู่นะครับ ที่ทางมูลนิธิ สยามนนทบุรีกับวัดราชประคองธรรมทำอยู่เนี่ยเป็นโครงการที่ รับร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับ มาทำการฌาปนกิจนะครับ เผานะครับให้ที่วัดราชประคองธรรมนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีกระแสข่าวออกไปว่าทางมูลนิธิทางวัดเรียกเก็บเงินศพละ สองหมื่น บาท อันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ไม่เป็นความจริง วันนี้ผมเลยมาชี้แจงนะครับ และ ผมเองนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ครั้งที่แล้วนะครับโควิดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ ตอนนั้นขาดแคลน พี พี อี ผมก็ได้ มอบเงินนะครับไปจัดซื้อ พี พี อี ต่างๆตอนนั้นบริจาคไปหนึ่งล้านบาทนะครับแต่ใช้ไม่หมดผมก็ที่ส่วนที่เหลือผมก็เลยบริจาคเข้ามูลนิธิไปไปเป็นกองทุนไว้ แล้ววันนี้เนี่ย เพื่อแสดงความมั่นใจและก็ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบว่าโครงการของเราฟรีจริงๆผมใช้เงินส่วนตัวนะครับบริจาคให้กับมูลนิธิอีกหนึ่งล้านบาทนะครับวันนี้นะ วันนี้เพื่อนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับอันนี้เป็นเนี่ยอันนี้นะครับก็มอบโดยบริษัทพระเครื่องเมืองไทยนะครับพระเครื่องเมืองไทยนะครับเป็นบริษัทของผมเองนะครับก็ใช้เงินส่วนตัวของบริษัทของผมเนี่ยนะครับมอบให้มูลนิธินะครับเอาไว้นะครับเป็นกองทุนเบื้องต้นในการจัดการเผาศพนะครับของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และไม่มีที่ฌาปนกิจนะครับวันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามูลนิธิจะขาดตกบกพร่องเรื่องของอ่าเงินที่จะมาจะไปเอาเงินจากไหนมาทำแต่ละศพแต่ละเคสต้องใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าเผาค่าต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนเป็นหมื่นๆบาทเอาละครับวันนี้ผมบอกให้เพื่อนๆฟังว่า ผมบริจาคเบื้องต้นหนึ่งล้านบาทนะครับและถ้าเกิดว่ามีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะเพิ่ม การบริจาคเพิ่มเข้าไปอีกนะครับอันนี้ทำเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ครับต้องบอกว่าตอนนี้เราได้ดำเนินการช่วยเหลือนะครับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับตอนนี้เราดำเนินการเผานะครับให้ทำทำเขาเรียกว่าเผาสลายร่างและทำฌาปนกิจนะครับไปแล้วจำนวน สิบห้า ท่านนะครับ สิบห้า ราย ตอนนี้เราทำได้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ศพต่อวันนะครับก็ก็กลับเรียนพี่น้องประชาชนไว้เบื้องต้นว่าตอนนี้โครงการของเราก็ดำเนินต่อไปนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเน้นย้ำนะครับว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นและผมได้เพิ่มทุนในการ ตั้งกองทุนนะครับเพื่อนับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ยจำนวน หนึ่งล้านบาทนะครับก็เป็นค่าเชื้อเพลิงค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆร่วมกับวัดราชประคองธรรมตลอดระยะเวลาการทำงานของผมนะครับของมูลนิธิสยามนนทบุรีไม่เคยเรียกรับผลประโยชน์ใดๆไม่เคยเรียกรับสินจ้างรางวัลใดๆโครงการนี้ผมทำร่วมกับวัดราชประคองธรรมซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตั้งของมูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับทำงานกันแบบเป็นระบบเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับด้วยความเมตตาของพระครูกิติวิทยาภรณ์นะครับหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับก็ต้องบอกว่าการทำงานทั้งหมดเนี่ยเราทำตามขั้นตอนมีการรับศพมีการนำมาที่วัดมีการสวดนะครับบำเพ็ญกุศลให้นะครับและก็นำเผาทันทีนะครับนำเผาสลายร่างให้ทันทีนะครับเพราะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่มีญาติมีเพื่อนมีคนรู้จักที่เสียชีวิตแล้วไม่มีนะครับไม่มีที่เผา นะครับหรือว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการติดต่อมาครับติดต่อมาที่เพจมูลนิธิสยามนนทบุรีนะครับหรือเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับหน้าจอด้านหน้านี้นะครับและขอยืนยันอีกครั้งนะครับช่วยกรุณานะครับอย่าสร้างข่าวที่อันเป็นเท็จ นะครับอย่าสร้างข่าวอันเป็นเท็จที่ ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดนะครับ ในวิกฤตแบบนี้เราคนไทยผมเป็นหนึ่งในคนที่อาศัยอยู่ผืนแผ่นดินนี้นะครับเราต้องช่วยกันนะครับผ่านวิกฤตนี้มันไปให้ได้นะครับมันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาสร้างข่าว นะเฟกนิวขึ้นมาทำให้คนอื่นเสื่อมเสียมันไม่ใช่เวลานั้นครับเวลานี้เราต้องมาช่วยกันนะครับนั้นกราบเรียนพี่น้องประชาชนอีกครั้งนะครับและยืนยันอีกครั้งว่าทางมูลนิธิสยามนนทบุรีและวัดราชประคองธรรมทำโครงการนี้ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแม้แต่สลึงเดียวท่านก็ไม่ต้องจ่ายนะครับถ้ามีการเรียกรับนะครับหรือว่ามีใครแอบอ้างว่ามีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านี้ท่านส่งหลักฐานมาครับผมจะดำเนินการคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดและถึงที่สุดนะครับวันนี้ผมนายโทนทองสุขแก่นต้อง บอกก่อนว่า ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ร่วมบุญกับทางมูลนิธินะครับคนละเล็กละน้อยนะครับอันนั้นคือต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นบุญของท่านนะครับได้ร่วมกันทำแต่วันนี้ผมได้ เอาละผมตั้งกองทุนและต่อไปนี้ใครเดือดร้อนพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับสามารถขอรับความช่วยเหลือจาก โครงการของเราได้นะครับเราเผาฟรีสวดฟรีพระท่านยังไม่รับซองเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มั่นใจนะครับให้มั่นใจให้ได้นะครับว่าเราทำฟรีจริงๆนะครับวันนี้ผมโทนทองสุขแก่นต้องขออนุญาตนะครับ ฝากนะครับเรื่องของความปลอดภัยด้วยเพื่อนๆสมาชิกหรือพี่น้องประชาชนก็ดีนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ขอให้เราพวกพวกเราทุกคนคนไทยนะครับได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปพร้อมๆกันวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ